ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวคลายร้อนบรรยากาศดี จุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ แถมมีที่กินให้เพียบ วันนี้ชิลไปไหนรวบรวม ยี่สิบสอง คาเฟ่ ร้านอาหารวิวทะเลพัทยาเกาะล้าน นั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน มีทั้งคาเฟ่สวยของกินเด็ด มาเสิร์ฟให้ทุกๆคนได้ตามไปเช็คอินกันค่ะ ตามไปชมกันได้เลย เริ่มกันที่แรกค่ะ กับ S'more Beach Cafe Cross Manual Brewing Bar คาเฟ่สไตล์มินิมอลที่ให้กลิ่นอายแบบเกาหลี ตั้งอยู่ในโรงแรม Golden Tulip Pattaya โดยตัวคาเฟ่จะตกแต่งเรียบง่าย เป็นห้องกระจกรอบด้าน ทำให้สามารถเห็นวิวทะเลได้แบบพาโนรามากันเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ควรค่าแก่การมามากๆค่ะ เมนูก็จะมีเครื่องดื่มร้อนเย็น มีทั้งแบบ non-coffee และ coffee รวมถึงมีเบเกอรี่ขนมอบด้วยนะ อย่างวันนี้เราสั่งเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้ กาแฟจัมบะ โกโก้เย็น และกาแฟส้ม บอกเลยว่าสดชื่นทุกเมนู เพราะที่นี่เขาทำเครื่องดื่มแบบ Manual Brewing Bar เสิร์ฟช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นอน ไปต่อกันที่ Tappia Floating Cafe คาเฟ่เก๋ๆกลางทะเลพัทยา ที่มากับกิมมิคอย่างการตกหมึกพลางชมวิวปังๆ นั่งเล่นบนเปลตาข่าย และทานอาหารทะเลสดๆ มาเที่ยวที่นี่เราจ่ายเป็นแพ็กเกจในราคาหลักร้อย แต่ได้ความฟินเน้นๆ แถมมีสปีดโบ๊ทรับไปกลับฟรีๆด้วยค่ะ อีกทั้งยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปด้วยได้ค่ะ แต่ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็ก สามารถอยู่ในกระเป๋าหรือกล่องได้โดยไม่ต้องส่งเสียงดังรบกวน จุดเช็คอินต่อไปกับ CHAAM คาเฟ่สุดชิคที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมสุรีนาโฮเทล พร้อมเสิร์ฟกาแฟคุณภาพดี และโฮมเมดเบเกอรี่แสนอร่อย ที่ทางร้านใส่ใจและพิถีพิถันในการทำทุกเมนู ตัวร้านถูกออกแบบให้โปร่งโล่งสบาย กระจกใสรอบหน้าร้าน เพื่อให้ได้รับแสงธรรมชาติ และสามารถมองเห็นวิวบริเวณรอบๆได้เป็นอย่างดี เมนูของทางร้านนั้นจะเน้นเสิร์ฟเมนูสไตล์โฮมเมด ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน รวมถึงมีเครื่องดื่มให้เลือกมากมาย แม้ว่าตัวร้านจะไม่ได้อยู่ชิดติดทะเลซะทีเดียว แต่ความพิเศษของทางร้าน คือถ้าซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มครบ สามร้อย บาท จะสามารถยืมชุด prop ปิกนิกที่ทางร้านเตรียมไว้ ไปนั่งชิลๆถ่ายรูปเก๋ๆริมหาดได้ด้วยค่ะ โดยหนึ่งบิลจะมีค่ามัดจำอยู่ที่ ห้าร้อย บาท มีระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ร้านน่านั่งสุดฮิตแห่งเมืองพัทยา ที่ใครมาก็ต้องแวะไปโดนกับ The Sky Gallery คาเฟ่ที่สามารถนั่งจิบกาแฟรับลม พร้อมชมวิวทะเลพัทยาได้กว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แถมมีพื้นที่ให้เลือกนั่งชิลหลายมุม ทั้งเบาะ bean bag โซฟา นอกจากนี้ร้าน The Sky Gallery พัทยา ยังถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกของพัทยาที่สวยงามมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งอีกด้วยค่ะ ใกล้ๆกันคือ The Chocolate Factory พัทยา ตัวร้านตั้งอยู่บนหน้าผาเขาพระตำหนัก เห็นวิวทะเลพัทยาในมุมพระอาทิตย์ตกพอดี ร้านมีสองโซนให้เลือกค่ะ ทั้งแบบ indoor หลบร้อนสำหรับมาทานอาหารมื้อเที่ยง และโซนระเบียง outdoor ที่เหมาะกับดินเนอร์รับลมชมวิวพระอาทิตย์ตกแบบนี้เลยล่ะค่ะ ไปกันต่อที่คาเฟ่พัทยาวิวหลักล้าน มุมถ่ายรูปไม่ซ้ำใคร อย่าง Three Mermaids Cafe พัทยา ร้านสวยบนผาสูง ที่สามารถชมวิวทะเลพัทยาแบบพาโนรามา และยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้แบบสวยงามสุดๆ ไฮไลท์คือรูปปั้น mermaid ขนาดใหญ่ที่อยู่ขนาบกับสระว่ายน้ำสีฟ้าใส ร้านมีทั้งโซน outdoor และโซน indoor ในห้องแอร์เย็นฉ่ำมุมยอดฮิตที่ต้องจองล่วงหน้าก็คือบริเวณที่นั่งรังนก และริมหน้าผาเปลตาข่าย ส่วนอาหารมีเสิร์ฟทั้งคาวหวาน แต่ละเมนูอร่อยถูกปาก ใครอยากหาร้านนั่งชิลชมวิวพัทยา ก็ปักหมุดร้านนี้ได้เลยค่ะ คาเฟ่ริมผาเปิดใหม่สุดชิคใกล้เขาพระตำหนัก ต้องที่นี่เลยค่ะ The Luna Beach House พัทยา มองเห็นวิวทะเลกว้าง ตกแต่งโทนสีขาวสไตล์บาหลี น่ารักไม่แพ้คาเฟ่อื่นเลยล่ะค่ะ มีทั้งโซน indoor และ outdoor ให้นั่งชิลและถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆ แถมที่นี่ยังให้พาน้องหมาน้องแมวเข้าได้อีกค่ะ มีกิจกรรม SUP and paddle board สุดชิคพร้อมให้ enjoy ตลอดวัน มุมถ่ายรูปปังๆเพียบเลยล่ะค่ะ ต่อกันกับอีกหนึ่งคาเฟ่ตกหมึกห้ามพลาดของเมืองพัทยา นั่นก็คือทาโกทริปพัทยา พิกัดเช็คอินที่มาแล้วต้องฟินกระจาย ที่นี่เป็นแพขนาดใหญ่ที่เราสามารถมานั่งรับลมทะเล ตกปลาหมึกเพลินๆ แถมตกได้แล้วทางคาเฟ่ยังทำซาชิมิหรือปิ้งย่างให้ฟรีๆอีกด้วยค่ะ อีกทั้งบนแพมีทั้งโซน outdoor และโซน indoor ที่มีหลังคาคลุมเผื่อนั่งชิลได้ในช่วงหน้าฝนอีกต่างหากค่ะ ไปนั่งชิลริมทะเลแถวสัตหีบกันบ้างค่ะ กับร้าน The Glass House พัทยา ร้านอาหารและร้านคาเฟ่ริมทะเลสัตหีบพัทยา ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ตัวร้านตั้งอยู่ในซอยนาจอมเทียน สิบ การตกแต่งของร้านนี้เป็นสไตล์ English Country ผสมวินเทจ โดดเด่นด้วย Glass House สีขาวริมทะเล ปกคลุมไปด้วยทิวสน มีหาดทรายสีขาวตัดกับน้ำทะเลสีน้ำเงิน มีมุมห้องแอร์เย็นๆใน Glass House ให้นั่งหลบลมร้อน แต่โซนที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือบริเวณด้านนอกริมทะเลค่ะ ซึ่งถึงแม้จะเป็น outdoor แต่ก็ไม่ร้อนเลยล่ะค่ะ เพราะร่มเงาของต้นสนทำให้นั่งสบาย พร้อมลมทะเลที่พัดเอาความสดชื่นของทะเลมาทักทาย ส่วนเมนูของทางร้านก็มีให้เลือกมากมายค่ะ ทั้งซีฟู้ด อาหารยุโรป เบเกอรี่ เครื่องดื่ม เรียกว่าจะมาทานหนักๆก็ดี หรือจะเบาๆก็ได้ แนะนำว่าช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกสวยงามมากๆค่ะ คาเฟ่ hip hip ที่ตั้งอยู่ริมชายหาดจอมเทียน กับ Scoop Beach Cafe Pattaya คาเฟ่สุดน่ารักให้เราจิบกาแฟ พร้อมกับฟังเสียงคลื่นในบรรยากาศชิลๆ มีทั้งโซน indoor มีเบาะ bean bag ให้ได้นั่งเหยียดขาสบายๆชิลๆ และเก้าอี้ผ้าใบให้ได้นั่งชิลริมชายหาด สำหรับไฮไลท์ของที่นี่อยู่ที่ช่วงตอนเย็นที่พระอาทิตย์ใกล้ตก ขอบอกเลยว่าเลอค่าโรแมนติกสุดๆค่ะ อีกหนึ่งคาเฟ่พัทยาที่คนชอบถ่ายรูปไม่ควรพลาด ต้องที่นี่เลยค่ะ Sea Falcon Beachside Cafe and Restaurant Beach Cafe ริมทะเลที่โดดเด่นด้วยสีเหลืองสดใส มีที่นั่งให้ชิลกันหลายโซน ทั้งโซนด้านในร้านนั่งชมวิวทะเลเก๋ๆ หรือจะออกมานั่งโซนด้านนอกที่เป็นโต๊ะเก้าอี้ริมชายหาด เหยียบทรายนุ่มๆ อาหารและเครื่องดื่มก็อร่อยราคาไม่แพง แถมพาน้องหมาเข้าได้ด้วย ยังอยู่ที่แถวนาจอมเทียน กับอีกพิกัดเช็คอินสุดเก๋ริมทะเลพัทยา เคฟบีชคลับ บีชบาร์สุดเก๋ที่ตกแต่งได้ชิคเท่ ตั้งแต่ทางเข้าที่นำ surfboard หลากสีสันมาเรียงกันเป็นมุมถ่ายรูปสุด hip ที่ใครมาก็ต้องแชร์ภาพเก็บไว้ ภายในร้านเป็นแบบ open air มีเบาะที่นั่งสดใส ผสมผสานบรรยากาศการตกแต่งสไตล์แอฟริกัน ที่เข้ากันได้ดีกับท้องทะเลสีฟ้าของทะเลพัทยาได้อย่างลงตัว สำหรับเมนูอาหารมีทั้งอาหารคาว เบเกอรี่ และเครื่องดื่มให้เลือกทาน ใครที่พร้อมออกเดินทางไปสัมผัสจุดเช็คอินสุดเก๋แบบนี้แล้ว วันหยุดนี้ก็เตรียมตัวไปกันได้เลยค่ะ เอาใจคนรักสีชมพูสีชมพูกับตูตู้บีชคาเฟ่สไตล์ฮาวายเอียนสีสันสดใส ทุกอย่างดูน่ารักกุ๊กกิ๊กไปหมด แถมยังมีมุมให้เลือกนั่งหลากหลายโซน ทั้ง indoor และ outdoor แต่ที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือโซน outdoor ค่ะ ที่ทางร้านจัดวางร่มผ้าใบ คู่กับ bean bag สีชมพูสุด cute ริมทะเล เมนูอาหารจะเน้นเสิร์ฟอาหารฟิวชั่น พร้อมกับเครื่องดื่มเก๋ๆ บอกเลยว่านอกจากจะได้ทานอาหารอร่อยๆแล้ว ยังได้รูปกลับไปอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ร้านยอดฮิตสุดๆ อย่างปาป้าบีชพัทยา บีชบาร์สไตล์บาหลีชมวิวทะเลพัทยาที่กำลังมาแรงสุดๆ เพราะตัวร้านตั้งอยู่มุมสูงปลายสุดของหาดบ้านอำเภอ สามารถชมวิวหาดบ้านอำเภอมุมโค้งที่สวยงาม เรามาถึงร้านประมาณสี่โมงเย็น จึงเก็บภาพตั้งแต่พระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำ และเฝ้ารอพระอาทิตย์โบกมือลาไปนอนหลับที่ปลายขอบฟ้า รวมถึงทุกมุมของร้านเหมือนจัดมาให้เราได้ถ่ายภาพไปลงนิตยสาร เพราะมันดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ เปลตาข่าย มุมสระว่ายน้ำ เรียกว่าใครไปสายแฟร์จัดเสื้อผ้ามาได้เลย ไม่ต้องยั้ง เพราะถ่ายสวยทุกมุม ข้ามฝั่งมาเกาะล้านกันบ้างค่ะ เริ่มที่ Indigo Cafe คาเฟ่แมงกระพรุนบรรยากาศติดทะเลแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตัวร้านตั้งอยู่ริมทะเลเลยล่ะค่ะ สามารถนั่งชมวิวทะเลได้อย่างชัดถนัดตา บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ได้อารมณ์แบบมินิมอลเท่ๆ พร้อมกันนั้นยังทำเก๋ด้วยการทำหาดทรายจำลอง มี beanbag สีสันสดใส และที่เก๋ที่สุดก็ต้องยกให้บันไดสวรรค์ติดทะเล อย่าง Indigo Sea Sky ที่สามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปกับวิวท้องฟ้าและทะเลสวยๆได้ รับรองว่าลงโซเชียลไปเพื่อนกดไลค์รัวๆกันเลยค่ะ จากคาเฟ่เราขอเปลี่ยน feel มานั่งทานอาหารทะเลอร่อยริมทะเลเกาะล้านกันค่ะ ที่ครัวเฉลียงลม ร้านอาหารชื่อดังของเกาะล้าน ที่วิวและรสชาติอาหารกินขาดมากๆค่ะ ตัวร้านจะตั้งอยู่เวิ้งอ่าว สามารถชมวิวทะเลเกาะล้านได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องกลัวอะไรมาบดบังสายตา ส่วนยามเย็นเราจะเห็นแสงไฟฝั่งพัทยา รวมทั้งไฟของเหล่าเรือประมงระยิบระยับสวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศร้านก็ชิลโดนใจ โดยทำเป็นที่นั่งริมทะเล พร้อมกับเปิดเพลงเพราะๆฟังสบาย ยิ่งในยามค่ำคืน เขาจะจุดเทียนให้แต่ละโต๊ะ เป็นการนั่งทานอาหารภายใต้แสงเทียน และรับลมทะเลที่พัดมาทักทาย ส่วนอาหารของที่นี่มีเมนูให้เลือกมากมายเลยค่ะ ทั้งซีฟู้ดสดๆอร่อย และเมนูเครื่องดื่มเย็นชื่นใจ ใครกำลังหาร้านอร่อยชมวิวเกาะล้าน เราแนะนำร้านนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งร้านอร่อยบรรยากาศดีริมทะเลเกาะล้าน ที่เหมาะกับการมาทานอาหารชมวิวทะเลเป็นอย่างยิ่ง กับครัวระเบียงรัก ร้านอาหารริมทะเลเกาะล้านบรรยากาศสุดโรแมนติก ทำเลที่ตั้งของร้านจะอยู่บริเวณหาดท่าหน้าบ้าน สามารถมองเห็นทั้งวิวเกาะครก และชายฝั่งพัทยาได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ตัวร้านจะมีทั้งโซน indoor ในห้องแอร์เย็นๆ พร้อมกระจกใสที่สามารถมองเห็นทะเลสีฟ้าใสแจ๋วจากด้านในตัวร้าน และโซนระเบียงด้านนอกที่อยู่ริมทะเลบรรยากาศก็ดีเวอร์ ยิ่งมาตอนเย็นๆโรแมนติกสุดๆ สมชื่อร้านระเบียงรักกันเลยล่ะค่ะ ส่วนเมนูอาหารเสิร์ฟเมนูซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน แถมราคายังไม่แพงอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ One Million Cafe and Eatery คาเฟ่กึ่งร้านอาหารตั้งอยู่ด้านหน้าของท่าเรือหน้าบ้าน เดินมาไม่ไกลก็จะเจอกับร้านแล้วล่ะค่ะ ใครเดินทางมาเหนื่อยๆร้อนๆ ก็แวะมาดื่มน้ำเย็นๆ พร้อมขนมสุดอร่อยกันได้ค่ะ ตัวร้านตกแต่งสวยงามด้วยโทนสีขาวเขียว พร้อมมุมถ่ายรูปสุดเก๋ บอกเลยว่าแต่ละมุมต้องถูกใจสายโซเชียลแน่ๆ ภายในร้านเน้นโทนสีขาวสะอาดตา แทรกด้วยภาพวาดสีเขียวบนฝาผนัง และเสริมด้วยต้นไม้ทำให้ร้านดูน่านั่งมากๆ เหมาะจะมาสวีทหวานกับคุณแฟน หรือจะมานั่งชิลเม้ามอยกับเพื่อนสาวก็ดีเหมือนกันค่ะ ไปนั่งชิลชมวิวทะเลเกาะล้านกันต่อค่ะ ที่ร้านปูไก่คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทคาเฟ่กึ่งร้านอาหารบรรยากาศสุดชิล ตกแต่งชิคเก๋ ตั้งอยู่ติดกับท่าหน้าบ้าน เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ และจากร้านยังสามารถชมวิวทะเลชิลๆได้ ตัวร้านจะเป็นกึ่ง outdoor เปิดรับลมทะเล ไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศ ก็สามารถนั่งรับลมทะเลได้อย่างสบายๆ ส่วนเมนูอาหารมีทั้งอาหารจานเดียว เมนูกับข้าว เครื่องดื่มร้อน เย็น ไอศกรีม ใครมาเที่ยวเกาะล้านแล้วกำลังมองหาร้านอาหาร หรือคาเฟ่ราคาไม่แรงมาก แนะนำร้านนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งร้านคาเฟ่ริมทะเลเกาะล้านกับร้าน Fat Submarine Cafe ร้านคาเฟ่สีขาวริมทะเล ตัวร้านจะตั้งอยู่ใกล้กับท่าเรือหน้าบ้าน ใกล้กับวินสองแถว หาง่ายมากๆค่ะ พอเข้ามาในร้านก็ประทับใจกับการตกแต่งที่ได้ feel บาหลีนิดๆ มีที่นั่งทั้งโซน outdoor แนบชิดติดทะเล และด้านในร้านซึ่งถึงแม้จะไม่ได้ติดแอร์ก็ไม่ร้อนเลยล่ะค่ะ เพราะเปิดโล่งรับลมทะเลอย่างเต็มที่ แถมยังมีโซนชั้นดาดฟ้าให้นั่งชมวิวทะเลยามเย็นอีกด้วยค่ะ ส่วนเมนูอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็น่ากินทุกเมนูเลยค่ะ แอบกระซิบว่าราคาก็ไม่แรงอีกด้วย ใครอยากหาร้านนั่งชิลชมวิวทะเลเกาะล้าน ก็มานั่งร้านนี้กันได้เลยค่ะ มาถึงร้านคาเฟ่ฮอตฮิตติดลมบนของเกาะล้าน กับมหารักคาเฟ่เกาะล้าน ตัวร้านเป็นบ้านสีขาวติดทะเล จะมานั่งชิลตอนกลางวันก็จะได้รับบรรยากาศแบบคาเฟ่ริมทะเล ส่วนถ้ามาตอนเย็นไปจนถึงค่ำคืน ก็จะให้อารมณ์แบบบาร์สุดชิลชมวิวทะเล ไม่ว่าจะมาตอนไหน รับรองก็ชิลได้เหมือนกันค่ะ โซนที่นั่งของมหารักคาเฟ่นั้น จะมีทั้งโซน indoor ในตัวร้าน และโซน outdoor ริมทะเลค่ะ ใครอยากมานั่ง outdoor แนะนำว่ามาตอนเย็นๆนะคะ อากาศกำลังดีไม่ร้อนมากค่ะ ส่วนอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้กับบรรยากาศเลยล่ะค่ะ มีทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็น เบเกอรี่ เค้ก และยังมีวงดนตรีสดที่จะมาเล่นเพลงเพราะๆ ให้เราได้ฟังเพลินมากๆค่ะ ที่สุดท้ายกับ Sea Space คาเฟ่กึ่งร้านอาหารสุดชิลบรรยากาศติดชิดริมทะเลเกาะล้าน ที่ไม่ว่าใครแวะมาก็ต้องประทับใจทุกครั้ง เพราะเป็นร้านริมทะเลเกาะล้านที่มาพร้อมชายหาดเล็กๆส่วนตัว ให้เรานั่งชิลชมวิวทะเล และลงไปเดินเล่นริมชายหาดได้ด้วยค่ะ ตัวร้านดีไซน์เป็นสองชั้น ออกแบบด้วยโทนสีฟ้าขาว ที่ให้อารมณ์ของท้องทะเล จะเลือกนั่งในตัวร้านซึ่งเป็นโซน indoor เย็นๆก็ได้ มีกระจกใสให้นั่งชมวิวทะเลได้จากในร้านเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา